เช้าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ที่จะได้ออกมาผจญภัยในป่าครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
เป็นที่ปลอดภัยที่สุด โอ้โห
เป็นไงลูก
กลัวมากเลยกลัวตก เดอะโบลูก มันก็สูงเลยอ่ะ ใช่ไหมผมว่าลิงมันไม่กลัวนะเว้ย แต่เพราะว่า ปลาจะไหลลงมา
มา ลึกอันนี้แกจะมาทางลัดลองดูจะลงได้ยังไง น้ำก็ลึกแน่ๆค่อยลง อย่าให้ตก ค่อยลงมาตามซอกนั่นแหละ ลงมา เปียกแน่นอน
แข้งวัดขา ก็เคยมาทางลัด
เปียกไปหมดแล้วครับอันนี้ขากลับ โน่น ยอดดอยอยู่โน่น โน่น ถ้าตกลงไปก็ดูข้างล่างครับ โน่น โหดหน่อยนะครับถ้าใครคิดจะมาเที่ยวดู ข้างล่างครับ ต่อครับไปต่อ เป็นเด็กก็คล่องตัวหน่อยครับเพราะตัวเล็ก ไปเร็ว คลิปนี้เป็นการเดินทางเพื่อที่จะไป ตรงหน้าผาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เด็กก็สนุกสนานกันครับ น้องภูบอกอยากอยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะครับ แต่พ่อก็สัญญาว่าถ้าลูกตั้งใจเรียนก็จะพามาอีกครับ สมพงษ์เป็นเด็ก ที่มาจากอำเภอเชียงดาวนะครับ ประกอบกับแกอายุมากกว่าน้องภูคืออายุ10 ปีนะครับ ก็เลยเก่งหน่อยครับ ลุงเตยเป็นคนนำทาง ตามด้วยสมพงษ์ แล้วก็ตามด้วยน้องภูกันนะครับ และผมรั้งท้ายนะครับ ระวัง
ระวังนะผู้การ
ไปเลยไปเลย
ปีนเขาเป็นเลย
สูงมาก บอกเลยผู้การ สูงครั้งเดียวนี่
นี่ไป
มือมันต้องเร็วอ่ะพ่อ มันจับต้นไม้ สูงเกิน
ก็เป็นการทดสอบ ความแข็งแกร่ง ของเด็กได้อย่างหนึ่งนะครับ
นั่นจะตกแล้ว
คือน้องภูนี่แกฝึกมาตั้งแต่อายุ3 ขวบนะครับ ในเรื่องการเอาตัวรอดและก็ วิธีการที่จะเดิน ใน สภาพแบบนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นการวัดใจลูกอย่างหนึ่งว่า แกชอบ แนวผจญภัยแบบนี้ครับ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ให้ภาพและเสียงมันบรรยายเองนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ
สูงเกิน
ประมาณจะ ถ่ายคลิปมันจะถ่ายมัน
มา มือมา
ก็คืออะไรของเรา
เนี่ยหวานมากเลยนะ
เป็นยังไง อย่าลืมต้นไม้ ต้องถอดรองเท้าไว้กลางทางแล้วค่อยกลับมาครับ เพราะว่าเด็กๆบอกว่าไม่ถนัดนะ ก็ต้องถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่า
มีน้ำลึกด้วย ก็ตรงนี้มีคนเขียนไว้ ลงไปตรงนี้ เราขึ้นไปไง
ทางไหนครับไปทางไหน มาทางนี้เนี่ยไปผิดทางแล้ว เดินไปปิดทางแล้วครับก็ต้องเดินลงมาข้างล่าง
ป่าไผ่ครับ
พอผ่านด่านแล้วก็วิ่งฉิวเลยครับ
ให้ดูเถาวัลย์นะ
ให้ดูเถาวัลย์ครับอันนี้สำหรับเพื่อนที่ชอบบอนไซนะครับ หัวใจเดียวกันครับเพราะว่าเจอ เถาวัลย์สวยขนาดนี้นะครับ
สวยไหมครับ บนต้นมันก็บิดพลิ้วไปอย่างนี้ เราดูเป็นธรรมชาติอยู่ ขึ้นไปบนโน้นนะ
คุณพ่อมัวแต่ดูเถาวัลย์ น้องภูวิ่งแจ้นตามสมพงษ์ไปไกลลิบแล้วครับ
ระวังนะพี่การ
ไปเลยไปเลย
นี่เขาเต็มเลย สูงอ่ะ เร็วจัง สูงครั้งเดียวนี่
นี่ไป
มือมันต้องเร็วเหรอพ่อ มันจับต้นไม้ สูงเกิน
นั่นจะตกแล้ว
ปีนหน้าผาปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจอตาด ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด5ตาดนะครับ
อันนี้ตาที่อย่างเต้ย ตาที่สี่
เดินไปค่ะ
ตาที่ห้าอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวจะขึ้นตาที่ห้านะอันนี้ตาที่สี่
เป็นหลานด้วย
สวยมากครับ
ตอนนี้ก็จะ
อันนี้ตาที่สี่ตีตาที่ห้าสวยสุดอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวพากันขึ้นไปอ่ะขึ้นยากหน่อย
100 นาที 28 นาที 999 นาที
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในอันนี้ชั้นที่อย่างเต้ย
ที่ไป
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สามชั้นที่สาม
ให้มีที่สวยกว่านี้กันเต้ย
ว้าว
ขึ้นได้ยังไงดู
ว้าว ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรดิ ลองดูตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ตัวแมงบ้ง
มีไข่ติดอยู่ตรงตัวแมงม่วงอ่ะ ไอ้แมลงปอ แมงแอฟริกา แมงแอฟริกาแมงแอฟริกามันไข่ไว้ในหนอน ตัวอะไรดี มีไข่ติดอยู่ตรงโคนแมงม่วงอ่ะ เป็นมันจอ แต่แอฟริกา แต่แอฟริกามันไข่ไม่มีหนอน อะไร
ดูทรายนะครับสะอาดมากนะครับ แต่ละตาดก็จะเป็นเวิ้งเป็นหน้าผาอย่างนี้ครับบางตาดก็สูงนะครับ คนเมืองฮ้องตาดนะครับภาษากลางเรียก ชั้นหรือว่าด่านนั่นแหละครับ แต่คนเมืองฮ้องตาดนะครับตอเต่าสระอาดอเด็กนะครับ
อันนั้นนะ เพื่อความแรงสูงแท้น่าจะเคยไปอยู่
บนดอย
ไปเลยไปเลย เปียกหมดแล้วเด็กๆยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ เดินต่อไปครับ
ดูหินสิครับ เป็นเวิ้งเป็น หุบเขาที่เป็นหินอย่างนี้นะ บางจุดก็ต้องระวังแมงบ้งนะครับคนเมืองเขาแมงบ้งนะหรือว่าหนอนมีพิษนะครับ เวลาจะเดินจะจับจะหัวมุดไปตรงไหนก็ต้องระวังนะครับ
สรุปแล้วการเดินป่าครั้งนี้ สนุกและตื่นเต้นมากครับ ได้ประสบการณ์เป็นอย่างมาก
คน นั่ง ไป นี่ครับ
ผมคิดว่าต้องมีในครั้งต่อๆไป อย่างแน่นอนครับ
นั่ง ไป นี่ครับ
การทำของหรือเปล่า งูเฮ้ยงู น้ำเล็กๆน้อยๆนำทาง
ไหวไหม อันนี้รอยหมูป่าออกมาหากินลงมาหากินนะครับ เป็นรอยเต็มเลย มีทางขึ้นอยู่ หากินตลอดลำห้วย นี่รอยหมูป่านะ ลงมาจากฝั่งโน้น
อันนี้คือน้ำลึกที่ถึงแล้วใช่ไหม
ไม่ให้เล่นตรงนี้ลูก
ตาเป็นให้หลวง
ไม่ได้เล่นตรงนี้
เอ้ย เฮ้ยปลา ไม่ได้ ถึงแล้ว
เนี่ยดอกลาวลงไปปลูกบ้าน
ได้ยินเสียงหรือยัง
ดอกลิงลาว
ทำอะไร
ได้ยินเสียงจากข้างบน
เนี่ย
เอาเสียงนี้มาเลย
น้ำเล็กๆน้อยๆนำทางลงไป
ระวัง เลื่อนได้นะเนี่ย ได้ไหม ลุกขึ้นสูงไปแล้วเนี่ย
เนี่ยตาเป็น ให้หลวง
เฮ้ยปลา
ไป ลื่น ไป
ปลาเล็กปลาน้อย
ระวัง เลื่อนได้หน่อยหนึ่ง ได้ไหม ลุกขึ้นสูงไปแล้วเนี่ย
ระวัง
ไป นั่น ลื่น ค่อยไป สูงขนาดนะครับหินก้อนนี้ลอยอยู่นะครับ
เออ พ่อมันไม่ช่วยใส่ จะแก้ไหมเหรอ
มาอยู่ตรงบริเวณนี้เหมือนกับฝนตกเลยครับ
น้ำมันแรงเนาะ เขื่อน ใช่ไหม เขื่อนแม่กวง เฮ้ยน้ำไปไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย เออ เราจะเอาให้ตรงนี้มันลึกๆเลย ใช่ไหม แล้วเราจะเอา เอาเข้าไป วิ่งน้ำไปไม่ได้เร็ว ทั้ง
เมื่อเด็กเล่นจน เต็มที่แล้วก็เดินทางกลับนะครับ
ไอ้รถยนต์มา การรถมาจะไป
รถมุซื้อ
เสร็จแล้วเราก็มาปรุงอาหารข้างนอกนะครับ ที่ห้างบริเวณไร่ที่อยู่ด้านนอกนะครับ เด็กๆและตัวผมเองก็ได้ประสบการณ์ ที่ดีในการออกกำลังขาครับ ระหว่างเดินทางกลับ จากพร้าวถึงเชียงใหม่เด็กก็นอนหลับ กรนเสียงดังสนั่นภายในรถครับ คลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไหนแล้ว มันอันเล็กไม่เอาอ่ะไป
เอาเดี๋ยวเราจะเอา
เอาขึ้นไปเอาดิ สูงขนาดนั้น
โอ้โห ชำนาญ ชำนาญเลย